ฮอนด้า ได้เปิดตัวสกูตเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า กับ New Honda XRM หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่มาพร้อมดีไซน์สปอร์ตดุดันสะดุดตาทุกมุมมองรุ่นนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและทางขรุขระ ด้วยช่วงล่างที่แข็งแรงและเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ให้พลังขับเคลื่อนแรงและประหยัดน้ำมัน New XRM หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีให้เลือกในสีดำขาวที่เน้นความเท่แบบคลาสสิกพร้อมระบบไฟเลดรอบคันแผงหน้าปัดดิจิทัลและโครงสร้างตัวถังที่น้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่ง เหมาะสำหรับวัยรุ่นคนทำงานหรือสายลุยที่ต้องการความทนทานและสไตล์ในคันเดียว รถรุ่นนี้ยังเน้นความปลอดภัยด้วยระบบเบรกหน้าหลังที่มั่นใจได้ในการควบคุมทุกรูปแบบถนน หากคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ที่ผสานความสปอร์ต ความแข็งแรงและดีไซน์เท่ๆไว้ด้วยกัน New สองพันยี่สิบห้า Honda XRM หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ ด้านหลังของ New สองพันยี่สิบห้า Honda XRM หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อสะท้อนความสปอร์ตและทันสมัยอย่างลงตัว ไฟท้ายแบบเลดดีไซน์เรียวเฉียบเสริมความโดดเด่นเมื่อขับขี่ในเวลากลางคืน พร้อมกับไฟเลี้ยวแยกซ้ายขวาอย่างชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานบนท้องถนน บังโคลนหลังถูกออกแบบให้มีความแข็งแรง ทนต่อฝุ่นและโคลนเหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางลุย ตัวท่อไอเสียด้านข้างขนาดพอดีสไตล์สปอร์ตให้เสียงนุ่มลึกและไม่รบกวนสิ่งแวดล้อม ที่จับด้านหลังสำหรับผู้โดยสารถูกออกแบบให้จับถนัดมือ แข็งแรงและเสริมดีไซน์ให้รถดูเท่ยิ่งขึ้นเมื่อมองจากมุมหลัง ขาตั้งและเฟรมหลังถูกเก็บรายละเอียดอย่างเรียบร้อย แสดงถึงคุณภาพการผลิตระดับพรีเมียม เมื่อมองจากด้านหลัง New Honda XRM หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกสปอร์ตแข็งแรงและพร้อมลุยในทุกเส้นทางเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้รถรุ่นนี้น่าสนใจไม่แพ้ด้านหน้า New Honda XRM หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรแบบ สี่ จังหวะที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัดเชื้อเพลิง เหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและทางลุย ระบบเกียร์ธรรมดา สี่ สปีดให้การควบคุมที่มั่นใจและสนุกในการขับขี่ เครื่องยนต์ได้รับการออกแบบให้ระบายความร้อนได้ดี ทนทานต่อการใช้งานหนักและมีเสียงเครื่องที่นุ่มนวลไม่ดังจนเกินไปขับขี่ได้อย่างสบายใจแม้ในการเดินทางไกล ด้วยเทคโนโลยีจาก Honda เครื่องยนต์ของ XRM หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปล่อยไอเสียน้อยและดูแลรักษาง่ายทำให้เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งานที่ทั้งแรงและทนทานในระยะยาว